ปี 2567 ปีที่ชง 100% ก็คือปีจอ ส่วนปีที่ชงร่วมมีมะโรง ฉลู มะแม วิธีแก้ปีชงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราไปทำบุญไถ่ชีวิตของสัตว์นะคะ ทำบุญลงศพ ทำบุญตักบาตร ทำสังฆทาน บริจาคโลหิต แล้วก็ไหว้องค์เทพเจ้าไถ่สวยเอี้ยะนะคะ อยู่ที่วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ตรงเยาวราชนะคะ ค่ะวิธีแก้ของแต่ละปีนะคะ เราจะเริ่มจากปีจอ ปีจอเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้มากๆ พูดให้น้อย ฟังให้มากนะคะ หรือว่าคิดก่อนพูด วิธีแก้นะคะก็คือให้ไปบริจาคกับมูลนิธิสัตว์ต่างๆนะคะ ปีชงร่วมนะคะ เราจะมาเริ่มจากปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะถูกคนเอารัดเอาเปรียบ วิธีแก้นะคะก็ให้ไปไหว้องค์พญานาคราช หรือองค์เทพมังกรต่างๆ กราบขอพรแล้วก็ฝากตัวให้ท่านดูแลเรา ต่อไปนะคะเป็นปีฉลู คนปีฉลูเนี่ยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง ฉะนั้นให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองขึ้นมานะคะ และทุกอย่างจะดีขึ้น วิธีแก้นะคะก็คือไถ่โคกระบือเพื่อความสบายใจของตัวเรานะคะ สำหรับปีมะแมนะคะ ปีมะแมเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น จนต้องเป็นแพ้รับบาป ฉะนั้นห้ามยุ่งเรื่องคนอื่นเลยนะคะ วิธีแก้ก็คือให้หารูปแกะมาวางไว้ที่บ้าน หรือว่าพกติดตัวเอาไว้นะคะ เหมือนกับจับแพะชนแกะนะคะ ปี 2567 ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง และพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มดแดงฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ